อ่าสวัสดีทุกคนเลยด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับเกม Call of Duty Mobile นะครับผม อ่าวันนี้เรามาเปลี่ยนแนวการเล่นเกมกันบ้างนะครับ เล่นมาครับเล่น Roblox ไปแล้ววันนี้มาเล่น Call of Duty นะ จริงๆผมอยากเล่น Warzone มากนะ ผมไม่มีคอมมา <laughs> ไม่เป็นไรฮะ เล่น Mobile ไปก่อนก็ได้ เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะฮะ จริงๆผมก็เล่นไปบ้างแล้วนะ แอบเล่นไปบ้างแล้ว นะครับแอบเล่นไปบ้าง
You are the jump leader. Good luck.
แต่ก็แบบนั่นแหละนะ ก็ เรียกง่ายๆคือไปฝึกซ้อมมานะฮะยิงไว้เลย จริงๆผมจะอัดในใน iPad นะ แต่ระบบการอ่านมันบั๊กการอัดมันบั๊กกันดิ แบบมันอัดไม่ใช่บางช่วงว่ามันเริ่ม มันเริ่มในเวลาที่ไม่ตรงกันกับตอนเริ่มกดอัดบ้างอะมันเนี่ย มันก็ไม่รู้มันเป็นไรนะ เราได้แค่ในโทรศัพท์นะ ซูมหน่อย มันตามผมอยู่เหรอ อ๋อมันไม่ได้ตาม ผมผมว่าจะไม่ไปหม้อไฟแล้วไปดาวเทา หนาวเนี่ย <laughs> ลืมปรับแอร์นะฮะ <laughs> ลืมปรับแอร์ เอ้ย เปิดมาก็เจอกล่องเลย เอ้ย ได้อยู่ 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 ได้ เอส เอ็ม จี เฮ้ย โชคดีจัด โชคดีจัด เปิดมาก็ได้กระเป๋าเวลสามเลยอะ เดี๋ยวเอา
First blood.
เอาปืนนี่ออกแป๊บนึง โอ้ เปิดมาก็มีคนเลย เปิดมาก็สู้กันเลย นะ เอาไปตา
Enemy down.
นี่ เดี๋ยวขึ้นไปหาฟู เก็บของกันเลย โอ้ย บัก ไปฮะ เอ้ย ต้นเกมก็เก็บได้ตัวหนึ่งแล้ว ผมว่าปลายเกมผมผมต้องตายแน่เลย เออ มีไหมมี เอส เอ็ม จี ไม่เป็น ไม่เป็นไรโอ้ย ระบบมันบั๊กเนาะ เอ้ยกล่องแดงคุกกี้กล่องแดงครับทุกท่านคุกกี้กล่องแดง <laughs> อุ้ยคุกกี้กล่องแดงขออภัยในคำหยาบฮะ
The revived flight will arrive in one minute.
คุกกี้กล่องแดงครับเมื่อกี้เรือนี่ขับได้ปะวะอืม
Exploration begins.
อยู่นี่เหรอเข้ามานี่เข้ามานี่เอามา
Chip terminal is almost eliminated.
ผมยิงมั่วไปหน่อย ปกติถ้ามันล้มผมไม่ปล่อยนะผมไม่ปล่อยนะฮะผมไม่ปล่อยนะผมยิงผมยิงให้มันตายไปเลยนะเอาเปิดกดยิงแล้วอันนี้พยายามปรับ control ให้มันเข้ากับ อืมเข้า
The safe zone is collapsing.
เข้ากับตัวเกมนะฮะให้มันเข้ากับตัวโทรศัพท์เนาะปรับ control เรือนี่ขับได้หรอผมว่าไม่น่าขับได้อะแต่มีทางนี้อาจจะขับได้ก็ได้ผมไม่รู้เออขับไม่ได้จะใส่มาทำไมวะอะไรเอ้ยขึ้นไปนะฮะอ่าตอนนี้เราจะข้ามฝั่งแล้วเออกดปุ่มนี้ก็ไม่ช่วยเลยฮะคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปแถวๆนู้นกันเก็บได้สองคิวนะครับทุกคนตอนนี้เอาละขึ้นไปนะโอ้โหโคตรมันหายากเหมือนกันเนี่ยแถวเนี้ย เออ
The revived flight will arrive in one minute.
ตามหาคน
Exploration begins.
เอาเอาเฮ้ยใคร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 วะ
Airdrop has been delivered.
ใครวะอยู่สักไกลเลยเหรอมาจากไหนวะมันน่าจะตายแล้วไปฮะไม่ต้องสนมัน <laughs> สนไปแค่นั้นแหละ เออ แถวนี้มัน มานี่
Engage the enemy. Enemy down.
กระสุนหมดอีก
Enemy eliminated.
วันนี้ขอไล่มัวเออเยี่ยม เฮ้ยกล่องเยี่ยม อย่าได้กล่องพอดี ก็จะเก็บไล่แอมโมซะหน่อย มันใช้ เอส เอ็ม จี นะ เดี๋ยวเปลี่ยนนี่ อ่ะอันเดิม <laughs> อันเดิมเลยมา เออ ยิงฮะ
Exploration.
The airdrop is coming.
ไม่เจอคน ทำไมคนแถวนี้มันหายากจัง เนาะ ขับรถอันนี้จะเป็นแค่พ็อปหรือเปล่าเอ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 ามีคนยิง มีคนยิงอ๋อ
Airdrop has been delivered.
ผมนึกว่าใครยิงเซนเซอร์ดัต ที่แท้มันเรียกหมานี่เอง เว้ยเยอะ โดดล่มโดดล่มฟิว อืม อะไรกันฮะ โอ้นั่น เครื่องบินเลยนะ
The revived flight will arrive in one minute.
เออ เอ้ย Standoff Standoff น่าจะน่าจะมีของ แล้วก็มีคนด้วย งั้นเราหาแถวนี้กัน นั่นไง เปิดมาก็เจอแล้ว ยิงเลย
Exploration begins.
มันอยู่ไหน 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 อยู่ อยู่นี่เหรอ อยู่บ้านหลังนี้เหรอ มันอยู่ไหน เอามันก็สแกนหาผมเหมือนกันเนี่ย เอา
Enemy down. Enemy eliminated.
นี่ตายไปซะ ขอไล่โมเยี่ยม เอ้ยผม แป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวผมต้องจัด อ่า
The airdrop is coming.
ระบบการหันมันบัก มันไม่มัน มันจะหันมันหันไปที่ทางการหันของตัวละครอัตโนมัติ อะมุมกล้อง โอ้ยอะไรวะ นี่แค่เกาะธรรมดา ไม่เป็นไรฮะ อุ้ย airdrop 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 <laughs> เฮ้ยขับขับขี่มอไซค์ได้ไหมขี่มอไซค์ ขี่ได้ ไอ้พวกที่เป็นมอไซค์พวกเนี้ยได้อยู่ฮะ
Airdrop has been delivered.
แต่พวกที่มันเป็นพวกอะไรวะ ไม่ได้มันเป็นอะไรนะ พวกที่มันเป็นรถที่แบบมันเป็นแบบกระจกปิดปิดปิดมิดเลยอะ นะอันนั้นอันนั้นเป็นแค่พ็อปแบบขี่ไม่ได้นะฮะ อันผมเล่น Battle Royale นะแต่ผมเคยเล่น Fortnite กับ Team Deathmatch มาแล้ว
The revived flight will arrive in one.
มันก็มันอยู่นะแต่มันมัน gameplay มันสั้นไปอะ คือแบบสักพักเราก็ชนะเลยมัน อะไรประมาณเนี้ย เออ อยู่ตรงฟิว
Cover me. Reloading.
นี่ไง กระโดดล้มได้ perfect มาก
Chip terminal is almost ready.
ลงมาปุ๊บก็ยิงเลย อันนี้เรือนี่น่าจะขับได้จริง นะ เดี๋ยวผมไม่ขี่ไป เอาละ เก็บได้ห้าตัวแล้วฮะ
The safe zone is collapsing.
รีบโซนยุบเหลือ เอ้ยน่าจะขี่ได้นะ รถลิสนั้น เข้ามาในวงขาวแล้วเพื่อน เดี๋ยวเตยเย่กันหมดนะ เออ โอ้ โอ้นี่เป็นรถถังในวอลแทงนี่ว่ะ
Trap deployed.
แค่เร็วกว่า แค่เร็วกว่าสักสิบเท่าเอ้ย โอ้ย เอส เอ็ม อาร์ เอส
The airdrop is coming.
ไม่เอาไม่เป็นไร <laughs> ผมไม่เคยชอบเล่นจรวดเท่าไหร่ มันแบบ มันยังไงวะ เอ เค สี่เจ็ด เหรอ เอ เค สี่เจ็ด
The revived flight will arrive in one minute.
เอ เค สี่เจ็ดเลยดี เอ เค สี่เจ็ด แล้วกันอ่ะ
Airdrop has been delivered.
ผมไม่ค่อยชอบเล่นที่เป็นพวกล็อกเก็ตเท่าไหร่ นะ เออถ้ามาอยู่ดีของมันก็ร่วงมาเนี่ย นะ เอาละโอ้ รอฮะนะไม่เจอศัตรูเลย ท่านผู้เจริญซึ่งมากด้วยปัญญาอยู่ไหนกัน <laughs> นะครับผม เราเลื่อนเพื่อฝึกความเป็นที่หนึ่งฮะ เออ What? เอ้ย มอไซค์ มอไซค์บินได้ แล้วก็พังง่าย แล้วก็พังง่าย เฮ้ย airdrop อันหนึ่ง airdrop ม่วง airdrop ไม่เอา
Engaging enemy. The airdrop is coming.
นี่ มันไง ไม่รอบคอบเองอ่ะ เองอ่ะไม่รอบคอบ โอ้เว้ยได้เกาะ kinetic ด้วย
Airdrop has been delivered.
อ่า เอาโหสองตัว สองตัว
Changing mag, cover me.
นี่เป็นไง หาผลประโยชน์ไงฮะ เราจบสงครามพวกเขาได้แล้วด้วยการที่จบไอ้คนที่ยิงเขา
The revived flight will arrive in one minute.
<laughs> อะไร ผมพูดอะไรไปเมื่อกี้ ฟังแบบทุกคนคงไม่เก็ตนะฮะ มันก็ช่างมันเถอะ เอาล่ะ ขับไป ขับไป เฮ้ย เฮ้ย Holy โอ้ my god airdrop อีกแล้ว airdrop อีกแล้ว อุ้ย war machine ไม่มีของที่ถูกใจสักการเลย ให้คนอื่นมาเก็บแล้วกันนะ แบบ
Exploration begins.
อ่ะสองคน เหมือนจะสู้กันอยู่ไงไม่รู้
Chip terminal is almost ready.
Enemy down. Enemy eliminated.
เอฟ เค อืม
The safe zone is collapsing.
คนเยอะแถวนี้
The airdrop is coming.
safe zone เริ่มบีบลงคนก็เริ่มเยอะ เปลี่ยนเป็นเกาะนี้ก่อนเกาะ advance ไม่ใช่หรอกมันซ่อมเร็วกว่านะมันซ่อมเร็วกว่า โอ้โห
Airdrop has been delivered.
ใครน็อกดาวน์เนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงจัดการก่อน
The last revived flight will arrive in one minute. Trap deployed.
Engaging enemy.
มึงใช่ไหม มึงใช่ไหมฮะยิงเพื่อนเนี่ย ยิงเพื่อนฮะ อืม
Your teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle.
Reloading. Cover me.
โอ้ยเนาะโดนยิงกันเยอะเหลือเกินเนาะเอาละไปฮะทำหน้าที่หัวหน้าทีมให้ดีที่สุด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 
Get the dog tag.
เก็บ dog tag เก็บ dog tag
Dog tags have been scanned successfully.
เยี่ยม
Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
เองใช่ไหมที่ฆ่าเบอร์สามอ่ะฮะเองใช่ไหม
Your teammate is on the revive flight.
Cover me. Reloading.
Down to the last five teams.
เอาละแก้แค้นให้เพื่อนแล้วฮะตอนนี้เพื่อนกระโดดร่มมาแล้วเยี่ยมเลยโอ้ยโอเคมันเรียกใครวะคือจริงๆจะเก็บ airdrop ก็ได้นะฉันขี้เกียจเก็บแล้วเออไปไปไอ้นะทุกท่านเอาละเฮ้ยเดี๋ยว safe zone มัน
Changing mag.
เราเผื่อกด reload
The airdrop is coming.
เราซุ่มยิงดีกว่าซุ่มยิง
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วอีกอีกกี่คนวะ
Trap deployed.
อีกสี่คน
The safe zone is collapsing.
ยิง
Exploration begins.
หาให้มันจบสิ้นให้มันจบสิ้นให้มันจบสิ้นนะทุกท่านระบบการหันบ้างอีกแล้ว
Only two teams left, getting close to victory.
อีกสองคนตามหากันท่านนี่ท่านนี่กำลังเก็บ airdrop อยู่กำลังเก็บ airdrop อยู่ นี่ไง winner ครับผม ถ้าเราไม่จบสงคราม สงครามจะจบเราเองนะครับอะไรฮะในที่สุดก็ชนะแล้ว ใช้เวลากี่นาทีไม่รู้นะฮะ <laughs> เอาล่ะสังหารหมดทั้งทีม ชุบชีวิตเพื่อน ชุบชีวิตเพื่อน สังหาร อ่าภารกิจสำเร็จแล้วนะครับทุกคน ทุกท่านนะฮะ เอาล่ะส่วนวันนี้นะผมผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับทุกคน